ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดูดวงของชาวราศีสิงห์ รวยจนลืมจน อำนาจบารมีวาสนา ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บารมีเทพหนุนรวย บุญกุศลของท่านตกตำแหน่งที่ดี อำนาจบารมีวาสนา ตกตำแหน่งดังเสือใหญ่ เสือตะครุบเหยื่อ ศัตรูหมู่มารพังพินาศ ท่านจะรวยทันทีทันใด ดวงชะตาตั้งแต่ต้นปีดวงเปิด สมหวังดังใจหมาย ปราบศัตรูหมู่มาร สิ่งต่างๆก็เกรงกลัวเกรงขาม รัศมีของเสือ ดวงชะตาตกตำแหน่งรุ่งโรจน์ประสมเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะได้อะไรมาก็ได้โดยง่าย สิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตา จะเจริญจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ดวงเปิดแล้วจะรออะไรล่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวังตั้งแต่ต้นปี เพราะว่ามันเหมือนดาบสองคม ท่านจะพูดอะไรออกไป ท่านจะทำอะไร ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังไตร่ตรอง พินิจแก้ไขให้ดีให้รอบคอบ ปัญหาต่างๆ ถึงขั้นนอนไม่หลับ กังวลกระวาย คิดมาก คิดวิตกกังวล แต่วิตกในที่นี้ วิตกในการจับจ่าย ท่านได้มามาก ท่านก็ต้องจ่ายเอาไปเยอะ ได้มามากก็จ่ายมาเยอะ รวยลืมจนตกตำแหน่งในกลางปี ต้นปีจะต้องกังวลนิดหนึ่ง แต่กลางกลางปีอาจจะรู้สึกว่าชะตาของข้าพเจ้ากำลังประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวย ดวงชะตาท่านกำลังตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็มีความสุขความเจริญ ช่วงนี้ควรที่จะสังเกตจัดแจงบ้านให้เรียบร้อย ฮวงจุ้ยจัดให้เรียบร้อย ด้านซ้ายมังกร ด้านขวาเสือขาว นะครับ ด้านซ้ายปล่อยให้โฟม ให้วิ่ง ให้มีการ ปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสุขความเจริญตกตำแหน่งครอบครัว ท่านจะทำอะไรเลย แล้วจะรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าท่านควรที่จะจัดแจงบ้านท่านก่อนอย่างแรก โชคชะตาตกตำแหน่งชะตาที่ดี นะครับ ในเมื่อจัดแจงให้เรียบร้อยตกตำแหน่งชะตาชีวิตครอบครัว ผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านจะมาหนุนนำดวงชะตาก็คือตัวท่านนั่นแหละ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญ อำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามา บารมี กำลังจะมาหนุนนำตัวท่าน ท่านอาจจะเคยสร้างบารมีกับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลนะครับ หรือว่าเคยช่วยเหลือกับใครไว้ นะครับกำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ถ้าท่านบอกว่าไม่มีอาจจะเป็นเรื่องเก่าในอดีตชาติ อาจจะเคยฝากทรัพย์สินเงินทองฝังไว้ใต้ดินไปขุดขึ้นมาใช้ครับไปขุดขึ้นมาใช้แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยเท่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตำแหน่งตัวท่านก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลจะนำพาสมบัติสิ่งต่างๆที่ใครขุดขึ้นมาก็จะนำพามาให้ท่าน นะครับท่านอาจจะได้ลาภลอยได้มาแบบง่ายๆนะครับก้มลงไปก็ได้เงินล้าน ก้มลงไปด้านขวาก็เก็บแบงค์พันแต่ระวังเป็นทุกขลาภเพราะว่าใครบางคนอาจจะโยนฟาดเคราะห์โยนลงไปกับเหรียญ นะครับสิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าโบสถ์หนุนนำดวงชะตาให้ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ คู่ครองท่านอาจจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านเข้ามาจัดแจงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเพราะว่าโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาล้นมือเหลือเกิน นะครับคู่ครองอาจจะรู้สึกว่าท่านพี่ท่านพี่เก่งเหลือเกินในโชคชะตาในช่วงนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันนี้บทจะรวยก็รวยไม่หยุด อำนาจบารมีวาสนาวิ่งแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลา วัยกลางคนประสบความสำเร็จนะครับมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสะดวกสบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครอบครัวจะสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จราบรื่น เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกท่านจะต้องสู้ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลานะครับดวงชะตาเปิดอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆเข้ามาโชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลจะพูดคุยเจรจานะครับกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งดูถูกความคิดเห็นอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดด้วยดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด คนบทจะดวงดีอะไรก็ดีไปหมดความร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภและเสียงนำโชคก็ประเดประดังเข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก ท่านจะเจอคู่ที่ใช่ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะครับคู่ครองของท่านจะรู้สึกความรักที่แช่มชื่น สิ่งดีๆเข้ามาดวงบารมีวาสนาเปิด เศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาเป็นบทเรียนที่สำคัญมารมี นะครับบารมีก็ถึงจะมานะครับถ้ามารไม่มี บารมีไม่เกิด นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งได้โชคลาภ ทำอะไรมันจะมีโชคลาภนะครับเงินทองวาสนาเข้ามาตลอดเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ทำอะไรตกตำแหน่งความสุขความเจริญ นะครับมีโชคมีลาภท่านเคยได้ยินคำว่าดวงดีหรือไม่ นะครับดวงดีอุปสรรคมันผ่านพ้นไปหมด ถ้าดวงไม่ดีอุปสรรคเข้ามาประเดประดังเข้ามานะครับแต่ดวงดีทำอะไรมันก็แจ็คพอตทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เฮงต่อให้ทำไม่เป็นก็รวยอยู่ดี นะครับดวงชะตาท่านกำลังอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนั้นหรือเปล่า นะครับสังเกตโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดแน่นอนครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ โชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับ เขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับ ร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดานะครับ บุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับ คอยเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวอาหาร แบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับ มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตา เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้ายครับ เพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรือง บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็ประสบเร็จ อุปสรรคข้างหน้ามีขวากหนาม ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง จัดแจงให้ส่งผลอำนาจบารมีจะบังเกิด บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาท่าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ท่านจะได้เงินทองก้อนโต ตั้งแต่ครับ ที่ท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยน บุญกุศลมีการจัดแจง และท่านจะได้ปราบศัตรูหมู่มารนะครับ ดวงชะตาของท่านอาจจะเปลี่ยนพลิกผันอย่างกระทันหัน จากหน้ามือเป็นหลังมือ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ จัดแจงกับทุกสิ่งอย่าง กล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่เข้ามา เรื่องไหนที่ไม่ถูกข้อง มีอันควรที่จะยุ่งเกี่ยว ก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ ผมบอกถึงโชคชะตาของท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หนุนนำในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะต้องต่อสู้ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญยืนหยัดต่อสู้ ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้แก้ อย่าถดถอย ความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา ข้าพเจ้าต้องการ เปลี่ยนแปลงในโชคชะตา ข้าพเจ้าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนหยัดต่อสู้มีดปักเต็มตัวไปหมด ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามา ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเข้าไปปฏิบัติธรรม อยากจะสร้างคุณงามความดีในช่วงในระยะในระยะเวลานี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงชะตาของท่าน บ่งบอกถึงโชคชะตาว่ามันกำลังจะเสริมเต็มอิ่ม บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีมาก ขอให้ท่านพนมมือขึ้นครับ ขอให้ท่านรวยลืมจน ตั้งแต่นี้ไปเป็นต้นไปเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาในตัวท่าน ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในตำแหน่ง ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ท่านสุขภาพร่างกายและพลังเสือใช้ออกมาครับในปีนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ครับ เราเป็นธรรมทานกันนะครับ เราเป็นกลุ่มสะพานบุญ แช่มชื่นราบรื่นครับ สวัสดีครับ